สวัสดีครับ พบกับผมครับ อาจจะเป็นเสียงรบกวนนะเพราะว่าพี่เขาเนี่ยอย่าลืมกระทืบไลค์คลิปนี้ผมแล้วก็สวัสดีครับพบกับผมต้องสวัสดี
คุณรู้ไหมทำไม
แล้วก็ที่คน subscribe กูน้อย
แล้วกดไลค์มึงน้อย
ใช่
เพราะมึงอยากกระทืบ
<laughs> กระทืบอะ อ่านพี่เขาจะพูดเลยไม่รู้ว่าผมก็ช่างแม่งเนี่ยครับปลายาวครับ พี่เขาอันนาเลยไม่รู้ครับผม
เอ้ยขอดูด้านล่างหน่อยดิ
ฮะ
ขอดูด้านล่างหน่อยดิ
นี่มันอนุสาวรีย์ที่กูสร้างขึ้นเอง
มันขุดเจอหรือ อะไร
สร้างเอง เป็น
ไม่หมายถึงไอ้พวก
ถ้าเกิดสร้างเองถ้าเกิดมึงกระโดดเข้าไปคิดว่าจะไปที่ไหน The end ก็มันจะไปครับผม2 ปีผ่านไปมันยังไม่เสร็จครับผม สตีฟตายเสียชีวิตตายคาที่ก่อนครับ เนื่องจากบั๊กของมัน ทำให้หัวของสตีฟขาดแล้วก็ตายที่สุด มาแล้วครับมันมาแล้วมันมาแล้วผมมันมาแล้วผมว้าวว้าว เราก็จะฆ่ามัน
ดูดีๆ
นี่คือวิธีการข้ามสะพานที่ถูกต้อง นี่คือวิธีการข้ามสะพานที่ถูกต้อง
มึงสร้าง Enderman อันนี้เหรอ
มันเกิดเอง เราต้องไปอีกฝั่งครับเพื่อไปที่ประตูมิติแห่งอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยววันนี้ ผมก็จะบินไป Let it go Let it go นี่คือผมนี่คือเซิร์ฟของผม
กลัวมึงเลยล่ะ
นี่คือทางเข้า Let it go เนี่ยผมอาจจะมีคนมาขโมยเพชรหน่อย
เออ
<laughs> เนี่ยผม
คนเลวไง
ใช่ เป็น ที่ต้องห้ามห้ามใครทุบเด็ดขาด ไม่สามารถขึ้นไปในด้านบนนี้ได้ อ๋อไม่ขึ้นไปด้านบนทำไมเหรอ มันมีทางเข้าในการไปที่ End City ครับผมมันจะเป็นเมืองของ The End นะผมเข้าไปจะเกิดอะไรขึ้น ผมว่าเราจะตายก่อนชาติ อย่าไปสนใจพี่เขาเลยครับผมอย่าไปสนใจเสียง อย่าไปสนใจเสียงที่ อันนั้นดีไม่อย่าไปสนใจผม
นะ บอกด้วยนะครับเพราะแค่ที่โรงเรียนอยู่
ใช่ครับแค่ที่โรงเรียนอยู่ครับผม แค่ที่โรงเรียนอยู่ครับผมและ3 ปีผ่านไป เราว้ามาที่เดิมแล้วนี่ครับผม
ก็เฮียมาที่เดิม
แล้วก็ตกลงมาที่เดิมแล้วก็ตกลงมาที่เดิมแล้วก็ขึ้นไปที่เดิม
ที่เดิมซะที่ไหนวะ
นี่ผม
นี่มาฆ่ามัน
ถึงเวลาเราจะมาสร้างนี่ผม มันเป็น